ตอนนี้นะครับหลายๆคนนะครับหรือประชาชนหลายๆคนก็คงจะเป็นห่วงว่าเอ๊ะในพรรคร่วมทั้งหมดเนี่ย จะสามารถที่จับมือและก็ไปต่อกันได้หรือเปล่าหรือว่าจะสลัดมือแล้วทางบางพรรคนะครับไปจับมือกับฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเป็นจุดยืนของประชาชนประชาชนต้องการให้นะครับทางพรรค ทั้ง8พรรคเนี่ยยังจับมือร่วมกันแต่ส่วนการจะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกเนี่ยจะเป็นพิธาเป็นอุ๊งอิ๊งเป็นเศรษฐาหรือเป็นใครนะครับที่มีคุณสมบัติที่สามารถเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกได้ก็เสนอไปเลยครับอันนี้นะครับผมว่าประชาชนไม่ได้ซีเรียสอะไรและก็ประชาชนก็ไม่ได้ที่จะต้องการโอ้โหวันนี้ต้องเป็นคุณพิธาเท่านั้นก็คงไม่ใช่นะครับก็คงไม่ใช่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับผมเองนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยสำหรับผมก็คือขอให้เพียงแค่ฝ่ายประชาธิปไตยยังจับมือกันไว้แล้วก็จัดตั้งรัฐบาลไปร่วมกัน ส่วนนายกจะชื่อพิธาหรือไม่ใช่อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ขอให้ทั้งหมดจับมือร่วมกันเพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับถ้าทั้ง8พรรคไม่จับมือร่วมกันแล้วเดินไปด้วยกันเนี่ย แล้วมีพรรคฝั่งนู้นนะครับเป็นพรรคที่ผมเรียกว่าพรรคนะครับที่มาจากซากรัฐประหารและพวกที่สนับสนุนรัฐประหารและก็มีพรรคนะครับที่เคยหักหลังประชาชนนะครับที่ประชาชนไม่ต้องการให้เข้ามาอยู่ร่วมเพราะว่าถ้าเกิดเอาเข้ามาปุ๊บเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่างๆที่มันไม่ใช่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ที่มันเป็นปัญหาสำหรับประชาชนตัวนี้มันจะโดนทำการแก้ไขยากและลำบากลงไปนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้จุดยืนของประชาชนคนอื่นไม่รู้เป็นยังไงแต่สำหรับผมอยากให้ทั้ง8พรรคเนี่ยนะครับยังจับมือร่วมกันนะครับยังจับมือร่วมกันแล้วก็ไม่เสียงแตกไปทางไหนนะครับแล้วก็การจะส่งเป็นชื่อนะครับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับจะเป็นคุณพิธาหรือจะเป็นคุณเศรษฐาหรือเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยได้เลยนะครับไม่มีปัญหาแต่สำหรับผมวันที่19นี้ถ้าสำหรับผมความคิดเห็นของผมและส่วนตัวของผมเองนะครับย้ำความคิดเห็นส่วนตัวและความของผมเองเนี่ยผมอยากให้เปลี่ยนนะครับจากคุณพิธาเป็นคุณเศรษฐา นะครับหรือคุณอุ๊งอิ๊งก็ได้นะครับเปลี่ยนคนใครคนหนึ่งก็ได้เพราะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเปลี่ยนจากคุณเศรษฐาแล้วเป็นคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งแน่นอนครับเขาบอกว่า ทางสวและก็สส วและสสที่ไม่โหวตเนี่ยเนื่องจากว่าเพราะไม่สนับสนุนพรรคที่สนับสนุนนะครับการ แก้ไขมาตรา112ถ้าวันนี้เป็นคุณเศรษฐาและเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเขาจะโหวตให้เป็นนายกไหม เขาจะโหวตให้เป็นนายกไหมผมอยากรู้เพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดเขาโหวตให้เป็นนายกจริงก็ไม่เป็นไรนี่ครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะการจัดตั้งรัฐบาลก็ยังเป็นฝ่ายรัฐบาลแต่ถ้าเขาไม่โหวตเราจะได้รู้กันว่าสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดมันคือการหลอกลวงประชาชนมันคือการข้ออ้างทั้งหมดวันนี้อย่างที่บอกว่าวันนี้เราต้องทำการกระชากหน้ากากนะครับของพวกสวสสพวกนี้ออกมาให้หมดเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้สำหรับผมบอกเลยครับว่าวันที่19นี้ขอให้เป็นนะครับขอให้เป็น ไม่ต้องเอาคุณพิธานะครับไม่ต้องเอาคุณพิธาให้เป็นคุณเศรษฐาหรือคุณอิงก็ได้ที่มาจากพรรคเพื่อไทยส่งไปเลยครับแล้วไปจัดตั้งรัฐบาลเพราะผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่พรรคเพื่อไทยไอ้พรรคก้าวไกลคุณพิธาเองเนี่ยถึงไม่ได้เป็นนายกสมัยนี้ แต่ยังมีระยะเวลาอีกยาวนานที่จะได้กลับมาเป็นนายกนะครับได้สามารถทำได้แต่วันนี้ในเมื่อเขาเล่นเกมนี้นะครับเราก็ต้องเล่นเกมนี้กลับนะครับแต่จะให้ไปนะครับแยกกันนะแล้วก็ไปจับมืออันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยสำหรับผมนะครับผมบอกย้ำสำหรับผมนะครับล่าสุดนี้นะครับชลน่านยันเพื่อไทยดันพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีถึงที่สุดชี้บิ๊กป้อมมีโอกาสได้เกิน375 เสียงหากเสนอชื่อแข่งเอาเลยครับ เอาเลยครับไม่มีปัญหาครับเพราะรัฐบาลเสียงข้างน้อยยังไงก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้สุดท้ายก็ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่เลือกตั้งใหม่ก็ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจครับแค่นั้นเองครับ ชลน่านชี้บิ๊กป้อมมีโอกาสได้เกิน375เสียงหากเสนอชื่อแข่งยันเพื่อไทยดันพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีรอบ2ยังไม่คิดเสนอชื่ออื่นแข่งย้ำไม่มีนิยามของคำว่าหนุนถึงที่สุด ย้ำไม่มีนิยามของคำว่าหนุนถึงที่สุดชี้ปิยบุตรเป็นผู้นำจิตวิญญาณขึ้นกับก้าวไกลและเป็นฝ่ายค้านตามสั่งหรือไม่เมื่อวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ 14 กรกฎาคมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับหัวหน้าของพรรคเพื่อไทยยอมรับว่ามีการกังวลถึงกระแสการเสนอชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐขึ้นมาแข่งในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 2ถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆแล้วมีข้อกังวลถึงการโหวตที่จะให้ กับคู่แข่งอาจเกิดผลสัมฤทธิ์ขึ้นมาในทันทีจาก188เสียงถ้าเขารวมกันแน่นแล้วบวกกับเสียงสวนะครับมีโอกาสเกิน375เสียงเกินอยู่แล้วครับเอาเลยครับเพราะรัฐบาลเสียงข้างน้อยยังไงก็ต้องยุบสภากลัวอะไรครับก็เลือกตั้งกันใหม่แค่นั้นเองครับส่วนจะดันชื่อพิธาริมเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่หรือไม่นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยยังเคารพสิทธิ์ของก้าวไกลในฐานะเป็นพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นจะดันหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพรรคก้าวไกลที่จะเสนอในการ พูดคุยระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยและระหว่างการ พูดคุย8พรรคร่วมนะครับเมื่อถามว่าดูแล้วเชิงสวถ้าจะยากนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าไม่มีอะไรง่ายโดยเฉพาะการเมืองที่ไม่ปกติอย่างที่พรรคก้าวไกลพูดแต่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ก็คาดการณ์ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วเราสูญเสียไปคงเป็นสิ่งที่ต้องมาปรึกษาหารือกันว่าจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอย่างไรเปรียบเสมือนว่ารู้อยู่แล้วว่ามีการโหวตในวันที่19กรกฎาคมนี้โดยไม่มีหลักหรือไม่มั่นใจแล้วมีคนแข่งก็จะต้องนะครับอย่างที่ตั้งสมมติฐานว่าเราอาจจะแพ้ดังนั้นต้องมาพูดคุยกันว่าจะทำอย่างไร ส่วนในการพูดคุยระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยจะมีข้อเสนอเปลี่ยนชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการโหวตครั้งที่ 2 หรือไม่นายแพทย์ชลน่านระบุว่าอยู่ที่ข้อเสนอและการพูดคุยทั้งนี้นะครับหากพรรคก้าวไกลยังยืนยันจะเสนอชื่อนายพิธาพรรคเพื่อไทยนะครับจะแสดงท่าทีอย่างไรนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าต้องให้สิทธิ์ของพรรคก้าวไกลพรรคอันดับหนึ่งเป็นแกนนำนะครับพรรคเพื่อไทยลง MOU ไปแล้วและชัดเจนจะสนับสนุนจนสุดความสามารถซึ่งยังยืนยันอยู่นะครับเมื่อถามถึงนิยามคำว่าสุดความสามารถนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าไม่มีคำนิยามขึ้นอยู่กับความพึงพอใจครับความเป็นเหตุเป็นผลถ้าทำถึงที่สุดแล้วก้าวไกลเห็นชอบ ภาพรวมไม่มีผลกระทบ ไม่มีผลเสียหากถ้าจบได้นั้นคือนิยามคำว่าถึงที่สุดนะครับพร้อมย้ำว่าขณะนี้ยังไม่ได้พูดคุยกันและยังเสนอชื่อนายพิธาในรอบ2แต่หากมีข้อสรุปอะไรก็จะเป็นไปตามสิ่งที่พูดคุยกัน ขณะเดียวกันนะครับก็มองว่านะครับเรื่องของเงื่อนไขข้อบังคับที่ว่า ญัตติที่ตกไปแล้วจะเสนอซ้ำไม่ได้ ในมุมเราคิดว่าไม่ใช่เรื่องจำเป็นและสำคัญแต่หากท่านอื่นจะยกมาก็เป็นเรื่องที่สภาจะต้องพิจารณาส่วนฝ่ายเราก็มีความมุ่งมั่นที่จะเสนอในญัตติเดิมที่ต้องนะครับหาเหตุผลมาหักล้างให้ได้นะครับเมื่อถามต่อว่าความพอใจที่ว่าความพอใจอยู่ตรงไหนและความพอใจหลักอยู่ที่ประชาชนอยู่หรือไม่นายแพทย์ชลน่าน ยังกล่าวว่านะครับ เรื่องนิยามของความพึงพอใจของนักการเมืองและพรรคการเมืองจะอยู่เหนือประชาชนและประเทศชาติไปไม่ได้ จะทำอะไรเป็นเหตุให้ประชาชนเดือดร้อนประเทศเสียหายคงไม่ได้ไม่ใช่ผมพอใจที่จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วเกิดความเสียหายคงเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมคงไม่น่าจะเป็นสิ่งที่สนับสนุนกันไปเป็นอย่างนั้น เมื่อถามว่าย้ำว่าวันนี้ถึงเวลาหรือยังนะครับหลังพรรคอันดับหนึ่งพูดเหมือนกับว่าจะไม่ได้เสียงสนับสนุนถึงเป้าถึงเวลาของพรรคอันดับ2แล้วหรือยังนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า8พรรคร่วมคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้น ถ้าโหวตวันที่19กรกฎาคมนี้ไม่ใช่ชื่อพิธาแต่เป็นชื่ออื่นไม่ได้อยู่ใน8พรรคร่วมนั่นคือความต้องการความคาดหวังของประชาชนถูกทำลายทันทีทั้งนี้ไม่มีคำว่า8พรรคร่วมอาจจะเสนอชื่ออื่น นะครับอยู่ที่การพูดคุย เมื่อถามถึงข้อเสนอของนายปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคณะพรรคก้าวหน้าหากแก้ไขมาตรา 272 ไม่ได้ให้ถอยไปเป็นฝ่ายค้านนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าก็เป็นความคิดเห็นของผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกล เขาจะปฏิบัติหรือไม่เราไม่ทราบแต่เราไม่มีข้อผูกมัดอะไรที่จะเป็นหรือไม่เป็นฝ่ายค้านเพราะประชาชนเสียงข้างมากเลือกให้มาเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เลือกให้มาเป็นฝ่ายค้านและไม่ขอให้ความเห็นหรือวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่นายปิยบุตรระบุว่าให้ยอมเป็นแกะดำใน4ปีเพื่อให้4ปีข้างหน้าจะได้คะแนนเสียงมากกว่า20ล้านเสียงส่วนการพูดคุยระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย จะชัดเจนหรือไม่ว่านะครับ8พรรคร่วมจะส่งชื่อใครชิงนายกรัฐมนตรีนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่ายังคงต้องรอบทสรุปก่อนและถ้าเราไม่ชัดเจนเมื่อถึงวันที่ 19 กรกฎาคมอีกฝ่ายหนึ่งมีเจตนาที่จะเสนอคู่แข่งและเดินไปสู่กับดักตรงนั้นเท่ากับเรายอมรับความพ่ายแพ้ เราเอาความหวังของประชาชน 25 ล้านเสียงไปทลายอยู่ตรงนั้นเชื่อว่าประชาชนรับไม่ได้และเมื่อถามว่า 25 ล้านเสียงของประชาชนเป็นฉันทามติให้ 8 พรรคจัดตั้งรัฐบาลแล้วเป็นฉันทามติให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า นายพิธาเป็นหัวหน้าพรรคอันดับหนึ่งเป็นผู้รวมเสียงได้ 312 เสียงและเชิงสัญลักษณ์ประมาณ 14 ล้านเสียงสนับสนุนเขาและ 27 ล้านเสียงที่รวมกันแทนประชาชนที่เลือกมานั่นหมายความว่าประชาชนเลือกนายพิธา ส่วนที่มีการพูดกันว่าถ้ามีพรรคก้าวไกลยังไงสวก็ไม่เลือกนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าเท่าที่รู้เป็นเพียงความคิดของสวบางคนพร้อมปฏิเสธไม่ทราบกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยไปดีลกับสวได้ประมาณ 40 ล้านเสียง เมื่อถามว่าขณะนี้ยังมีทางไปต่อหรือเป็นทางตันสำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรีนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่ามันไม่มีทางตันเพราะประเทศต้องมีนายกรัฐมนตรีต้องมีรัฐบาลประชาชนต้องมีโอกาสตนเองเชื่อว่าทุกฝ่ายไม่ปิดทางตันให้กับประเทศและประชาชนส่วนจะมีแนวโน้มในการพูดคุยกับสสขั้วรัฐบาลเดิมหรือไม่นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการประชุมนะครับเมื่อวานเป็นเหตุนะครับนำเข้าแห่งการพูดคุยเพราะเรามุ่งหวังเสียง376 76 เสียงเป็นรัฐบาลของประชาชนและอะไรที่เป็นต้นเหตุทำให้ไปไม่ถึงก็ต้องมาวิเคราะห์พูดคุยว่าจะแก้ตรงจุดไหนได้อย่างไร เมื่อถามนะครับว่าพรรคก้าวไกลไม่ลดเพดานแก้มาตรา 112 และจะเสนอแก้มาตรา 272 ปิดสวิตช์สวนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าเรื่องของมาตรา 112 เป็นเรื่องที่ประกาศชัดเจนเป็นนโยบายดังนั้นเขาต้องมีจุดยืนในตรงนี้เราต้องเคารพสิทธิเสรีภาพในการดำเนินการตามนโยบาย เราคงไม่ก้าวล่วงนะครับที่จะขอให้เขาลดลงหรือไม่ลดอย่างไรส่วนเรื่องของการแก้ไขมาตรา 272 นั้นยังไม่ได้พูดคุยนะครับซึ่งต้องมาพูดคุยและหาแนวทางร่วมกันอย่างไรจะต้องไปถามสวว่าเรื่องนี้จะยิ่งใหญ่ยิ่งสร้างเรื่องนี้จะยิ่งนะครับสร้างความไม่พอใจให้หรือไม่เพราะอาจจะมีสวบางคนที่สบายใจก็ได้เพราะมีช่องทางที่ปลดเขาออกจากพันธนาการก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นนะครับการให้สัมภาษณ์ของนายแพทย์ชลน่านซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่สำหรับประชาชนนะครับบอกได้เลยครับว่า ในทางออกทั้งหมดนะครับขอให้ทางฝ่ายประชาธิปไตยจับมือกันเอาไว้อย่างนี้แล้วถ้าเกิดฝั่งนู้นจะส่งนะครับรายชื่อมาเป็นนายกแล้วเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วจะต้องไปถึงทางที่ยุบสภาเราเลือกตั้งใหม่ก็ไม่เป็นไรครับประชาชนรับได้ครับแต่สำหรับผมนะครับผมไม่อยากเห็นที่นะครับพรรคฝ่ายประชาธิปไตยไปจับมือกับซากรัฐประหารหรือคนที่สนับสนุนการทำรัฐประหารหรือพวกที่ทำรัฐประหารหรือคนพรรคนะครับที่หักหลังประชาชนนะครับกับกอกในคำพูดของตัวเองตอนหาเสียงพูดอย่างหนึ่งแต่พอไปได้เป็นสสพูดอีกอย่างหนึ่งเราไม่อยากให้นะครับคนแบบนี้มาเพราะเมื่อ9ปีที่แล้วหรือ4ปีที่แล้วนะครับคนเหล่านี้นะครับได้เป็นรัฐบาลมานะครับเป็นรัฐบาลมาไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลยซึ่งแน่นอนครับประชาชนได้เลือกแล้วว่าไม่เอาคนเหล่านี้มาจัดตั้งรัฐบาลแล้วจู่ๆให้คนเหล่านี้มาจัดตั้งมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลอีกอะไรจะเกิดขึ้น นะครับการโกงกินจะเหมือนเดิมนะครับทุจริตคอร์รัปชันเหมือนเดิมนะครับนายทุนผูกขาดเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแล้วจะเลือกตั้งไปเพื่ออะไรเพราะวันนี้การเลือกตั้งแล้วให้ฝ่ายประชาธิปไตยนะครับมาจัดตั้ง1เพื่อไปแก้รัฐธรรมนูญที่ไม่ได้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนรัฐธรรมนูญที่นะครับตัดสิทธิ์ตัดทินะครับเสรีภาพของประชาชนรัฐธรรมนูญที่มีปัญหาอยู่ตรงนี้นี่คือสิ่งที่ต้องการให้ไปแก้และที่สำคัญก็คือต้องการให้ปราบทุจริตคอร์รัปชันนะครับปราบส่วยทั้งหลายนะครับทุนผูกขาดนะครับแล้วก็ปฏิรูปนะครับกองทัพอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ถูกมันไม่ต้องวันนี้นะครับประชาชนไม่ต้องการกลับมาในวังวนเดิมๆแน่นอนครับว่าถ้า312เสียงยังยึดมั่นกันเอาไว้แบบนี้สมมุติว่าถ้าส่งคุณพิธาแล้ว ไม่ผ่านก็ส่งคุณเศรษฐามาถ้าไม่ผ่านก็แสดงว่าพวกเขาต้องการจะขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนอย่างเห็นได้ชัดเพราะเขาบอกแล้วว่านะครับถ้าไม่ใช่พรรค112เขาจะโหวตให้เราก็อยากรู้เหมือนกันไงว่าถ้าเป็นคุณเศรษฐาแล้วถ้าเป็นคุณเศรษฐาแล้วคุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วให้ก้าวไกลคุมกระทรวงความมั่นคงแล้วเพื่อไทยเนี่ยเป็นคุมเรื่องของเศรษฐกิจทุกอย่างรับประกันได้ก็จะปราบทุจริตได้คอร์รัปชันได้โกงกินได้อะไรได้หลายๆอย่างทุกอย่างอันนี้คือสิ่งที่ประชาชนต้องการ นั่นก็คือจำไว้ครับว่าวันนี้จุดประสงค์และจุดยืนนะครับผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับขอออกมายืนยันว่าขอให้312เสียงจับมือกันไว้อย่าแยกนะครับจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็มีทางเดียวคือยุบสภาเราเลือกตั้งใหม่ก็เลือกตั้งใหม่ก็ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจคราวนี้แหละครับรับประกันได้นะครับว่าคุณไม่ต้องมานั่งห่วงเรื่อง376เสียงเนี่ยครับถล่มทลายแน่นอนนะครับงานนี้หรือไม่ก็ถามว่าวันนี้เฮ้ย ถ้าเกิดปล่อยไว้งี้ประเทศก็หยุดนิ่งหยุดชะลอแล้วประเทศเดินต่อไม่ได้ก็ยังดีกว่าครับก็ยังดีฝ่าที่ทำให้กับประเทศกลับไปถอยหลังเหมือนเดิมและกลับไปอยู่ในสภาพเดิมให้มันหยุดนิ่งเอาไว้อย่างนี้ดีฝ่า ถอยหลังกลับไปอยู่สภาพเดิมเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วอนาคตข้างหน้าจะเป็นอะไรครับไม่เห็นแสงสว่างไม่เห็นอะไรเลยแล้วเป็นแบบนี้ต่อไป สู้หยุดนิ่งอีก10 เดือนไม่ดีกว่าเหรอมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้ามีอะไรเคลื่อนไหวอัปเดตให้ฟังครับ